ขอบคุณครับพูดดีมาก
ใช่น้องนิวตอบไปแล้ว
ทุกคนได้ยินคำตอบแล้วดีใจกรี๊ดดังมาก ยังเหรอ
เออยังอ่ะตั้งคอนเซ็ปต์ของเพลงของเราคืออะไรครับ
ผมบอกเลยว่าเพลงของผมไม่เหมือนใครครับ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับทุกคน เป็นจังหวะ อาร์ แอนด์ บี ครับเนื้อเนื้อหาของเพลงนี้คือว่าเป็นคนที่อยากทำให้รักของตัวเองยิ่งใหญ่
ครับ
อยากทำให้โลกนี้มันรู้ไปเลยครับว่าไม่มีใครที่จะรักคุณเท่ากับฉันอีกแล้ว ชื่อเพลงว่า จะรักจนกว่าจะรู้ แต่ถึงรู้แล้วก็ยังจะรักนะจ๊ะ
ใช่ฮะ
เออ
เข้าใจหยอดแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะไม่ได้มาเปิดตัวแค่เพลง